อัมพาตใบหน้าหรือว่า Bell's palsy นะครับ เป็นภาวะที่กล้ามเนื้อครึ่งหนึ่งของใบหน้าครับ มีการอ่อนแรงหรือว่าเป็นอัมพาตแบบเฉียบพลันครับ ลักษณะประมาณแบบริมฝีปากตกครับ แล้วก็อาจจะบางคนก็อาจจะหนังตาตกนะ ประมาณนี้ อ่า ซึ่ง โดยส่วนมากอาจจะเกิดจากการอักเสบของเส้นประสาทคู่ที่เจ็ดครับ facial nerve คือเส้นประสาทที่ควบคุมเกี่ยวกับการสั่งการหรือว่าการเคลื่อนไหวของใบหน้าครับอาการที่พบบ่อยนะครับ บางคนก็จะยิ้มไม่เท่ากัน ยิ้มแบบ หรือว่าไม่สามารถทำแก้มป่องสองข้างได้ครับ เวลาเขาทำเขาจะทำได้ข้างเดียวครับแบบ ข้างนี้ทำไม่ได้ หรือบางคนก็ รู้สึกชาที่โคนลิ้น นะ หรือว่าการรับรสที่เปลี่ยนไป บางคนก็น้ำลายไหล ค่อนข้างเยอะ หรือว่าบางคนก็ มีเสียงดังในหูข้างที่เป็น บางคนก็มีอาการหลับตาไม่สนิท พอพอพอบอกให้หลับตาก็จะแบบ มันจะมีข้างหนึ่งที่หลับไม่สนิทนะ อ่า เป็นแบบนี้ สาเหตุที่อาจจะเกี่ยวข้องนะครับ ก็อาจจะติดเชื้อไวรัส เช่น เชื้อไวรัสเริม ภาวะภูมิคุ้มกันที่ลดลง หรือว่าความเครียดครับ ต่อไปในเรื่องของแนวทางการรักษา ถ้าเป็นแพทย์แผนปัจจุบันเขาก็จะจ่ายยาพวกยาสเตียรอยด์ยาพวกลดการอักเสบของเส้นประสาทครับ หรือเป็นยาต้านไวรัสบางกรณีครับ ถ้าหากเป็นแพทย์แผนไทยก็อาจจะมีการนวดกดจุดคลายกล้ามเนื้อบริเวณคอที่มันตึงตัว หรือว่าข้อต่อมีการเบียดหรือว่ากดทับเส้นประสาทครับ หรือออกกำลังกายกายภาพทำกายภาพกล้ามเนื้อใบหน้าครับสำหรับระยะการฟื้นตัวนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์อาการก็จะดีขึ้น แต่บางคนก็อาจจะลากยาวไปถึง สาม เดือนครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่แต่ละคนด้วยแต่ละคนก็ไม่เท่ากันบางคนเพิ่งเป็นแล้วรีบไปรักษาก็หายไวครับ แต่ว่าถ้าแบบรักษาไม่ถูกต้องไม่ทานยาแพทย์แผนปัจจุบันเงี้ยก็จะหายช้าได้ครับสำหรับใครที่มีญาติหรือว่าคนใกล้ตัวนะครับ ที่มีอาการแบบนี้ให้ให้ไปพบแพทย์แผนปัจจุบันก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้รักษาแบบอย่างถูกต้องนะครับ วันนี้ผมก็มีเคสแบบนี้มาเหมือนกันแต่เขาบอกว่าเขาไปนวดมา คราวนี้ก็ อ่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการกดทับของเส้นประสาทอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าสมมติมีการกดทับของเส้นประสาทจริงๆอ่ะการจัดกระดูก การนวดคลายกล้ามเนื้อต้องช่วยได้ครับ แล้วก็อาการก็จะดีขึ้นเลย แต่ถ้าทำแล้วไม่ดีขึ้นเนี่ย อาจจะต้องดูในเรื่องของอาจจะมีภาวะ ของ Bell's palsy ได้ครับอัมพาตใบหน้าครับ วันนี้หมอฟลุ๊คขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ